ค่าเสียหายก็อยู่ประมาณเกือบแสนอยู่ครับ ครับ ผู้ใหญ่บ้านโป่งแจ้งครับหมู่สองตำบลหันนางามอำเภอกุดน้อยจังหวัดหนองบัวลำภูครับ เหตุการณ์ครั้งนี้มีไฟไหม้บ้าน ของนางจ่อยมหากุศลบ้านเลขที่
หกแปด
บ้านเลขที่หกสิบแปดครับ แล้วก็ไหม้ทั้งหลัง มูลค่าความเสียหายก็อยู่ประมาณหลักแสนครับ แล้วก็ได้ลุกลามเข้ามาที่ศาลากลางบ้านของเรานะครับลุกลามไฟมันโหมเข้า ทำให้ศาลากลางบ้านเสียหาย ประเมินราคาก็จะมาเป็นแสนเหมือนกันนะครับ ครับ คิดว่าเบื้องต้นครับเหตุเบื้องต้นคิดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ ที่มีความเสียหายมีรถปิกอัพของแกก็ใช้ไม่ได้ไหม้หมดทั้งคันครับแล้วก็บ้านหมดทั้งหลัง แม่จอยมหากุศลก็อาศัยอยู่คนเดียวครับ สามีแกตายครับ
ตายยังไม่ถึงปีเลยสามี
ครับ ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนทุกภาคส่วนครับมาช่วย ระดมทุนมาช่วยแกหน่อยแล้วจะพวกผมจะเปิดรับบริจาคอยู่ที่ศาลากลางบ้านนี่นะครับเพื่อจะ ช่วยแกครับ รถดับเพลิงครับผมได้ประสานทางนายอำเภอครับให้ประสานรถดับเพลิงโนนสูงเปือยนะครับแล้วก็ประสานไปทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหันนางามให้รถดับเพลิงมาช่วยครับแล้วก็กู้ภัยมังกรครับแล้วก็ทีมชลบหมู่บ้านทีมชลบบ้านข้างเคียงครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาช่วยดับเพลิงในชุมชนของผมนะครับขอขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
จากน้าครับมาจากน้าเราก็จะบอกห่วงบอกไป
ยายอยู่ไสตอนตอนใหม่
ตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย
จ้ะ ดูน้ำ
ไปไปเช้าเย็นกลับจังซี่บ่
จ้ะ
ตัดตัด ตัดตัดอ้อยตัวเองหรือไปตัดอ้อยรับจ้าง
ไปรับจ้าง
บ้านบ้านไหน
รถเครื่องไปจ้ะ เนี่ย
อ่าใจดีๆไว้ยายบ่เป็นหยังดอก
เจนี่
ว่าลูกเต้าก็บ่อยู่นำ
เดี๋ยว
ป้าไว้ครับ
อยู่ป่าอ้อยบ่
ครับ
เอาบ่ได้อยู่ในบ้านนี่บ่
บอครับ
อ๋อ
เบิดแล้วครับ พอไปเสียบอย่างไหมครับ
ควัน บ่ได้เสียบหยังเลยแม่นบ่ คิดว่าสิเป็นไฟไฟเก่าบ่
พออุปกรณ์ไฟฟ้าก็ไม่ค่อยได้ใส่อย่างอยู่แล้ว
อืม
ครับ
หนูมาแตตลาดพอดีจ้ะพอดีมาแตตลาดพอดีก็เอารถลงไปเก็บเอารถลงไปเก็บเปิดร้านเรียบร้อยมานั่ง
เออ
พ่อโทรมาว่าควันอีหยังขึ้นก็เลยย่างออกไปซองเบิงพอดีก็เลยไฟ บวมขึ้นแล้วก็เลยฮ้องเอิ้นไทบ้านจะได้บ่ได้มันเงียบเนาะเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเบิดหน้านี่
อืมอืม
จ้ะก็เลย
มันมันมันไฟมัน มองดังไฟมันอยู่เพียงก็เกิด ก็แต่เขาจะไปได้เที่ยวช่วงเอาควนยังดำๆเจ้าแจ้งเบิ้งดูว่า